ท่านผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเราจะไปวิเคราะห์สถานการณ์น้ำพร้อมๆกันนะคะกับท่านรองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภาทิตย์ค่ะและคุณดารินข้องอัคระพร้อมอยู่แล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณดารินคะ
สวัสดีค่ะคุณออนอุมาคะวันนี้สถานการณ์น้ำท่วมนั้นดูเหมือนว่าจะยังไม่ลดความรุนแรงลงนะคะและวันนี้ค่ะเราก็ได้รับความร่วมมือจากอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะตอนนี้รองศาสตราจารย์ดรเสรีศุภราทิตย์อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ
ครับสวัสดี
คะ
ครับคุณดารินครับ
ค่ะมาถึงวันนี้แล้วมีแนวโน้มไหมคะว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้น
ครับ
และกำลังล้อมเข้ามาสู่กรุงเทพมหานครจะดีขึ้นคะอาจารย์
ครับก็ยิ่งนานวันขึ้นเนี่ยยิ่งวิกฤตมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ข่าวต่างๆที่ออกมาถ้าฟังข่าวอย่างเดียวก็ ตกใจหมดนะฮะตอนนี้เราก็อยากจะให้มีสตินะฮะแล้วก็มาร่วมวิเคราะห์ด้วยกันนะฮะว่าจากนี้ต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะพร้อมรับอย่างไรนะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่สุดที่รัฐจะต้องให้ข้อมูลกับประชาชนนะครับก็ผมคิดว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ThaiPBS เนี่ยเป็นสื่อที่มีประสิทธิภาพในการนำเสนอข้อมูลเหล่านี้นะครับเรามาดูกันนะฮะ
ค่ะวันนี้สถานการณ์น้ำจากทางด้านของนครสวรรค์เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ขณะนี้เองเนี่ยน้ำที่ปล่อยผ่านเขื่อนที่นครสวรรค์นะฮะน้ำที่ผ่านนครสวรรค์เนี่ย
ค่ะ
4,600 ลูกบาศก์เมตรประมาณนะฮะลูกบาศก์เมตรมิลทีก็ทรงๆนะฮะทั้งนี้
ค่ะ อาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ
นะเล็กน้อยเท่านั้นเองเนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกเหนือปิงเนี่ยคันแตกออกไปหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำก็จะทรงๆอย่างนี้แต่ว่าปริมาณน้ำจะมากขึ้นเพราะหลากมาแล้วหลากมาก่อนจะถึงตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นต่อมาจุดที่วิกฤตที่สุดก็คือน้ำผ่านบางไทรเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งปริมาณ 3,500 ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีเป็นปริมาณที่วิกฤตแต่วันนี้นะฮะน้ำผ่านประมาณ 3,700 นะฮะก็คือมากกว่าจุดวิกฤตแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำส่วนนี้เองประมาณคืนนี้หรือคืนพรุ่งนี้ก็จะมีผลนะฮะกับกรุงเทพมหานคร
3,700ค่ะ ค่ะ แสดงว่าใกล้จะล้นคันล้นแล้วสิคะ
ถูกต้อง ใกล้จะล้นคันแล้วก็ในช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูงก็จะล้นนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้กรุงเทพมหานครก็ต่อคันกั้นน้ำเสริมคันน้ำไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าขณะนี้เองเนี่ยทั้งสองฝั่งนะฮะผันไปหมดนะฮะฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ลงมาที่ฝั่งซ้ายแม่น้ำท่าจีนบางเลนเริ่มมีปัญหานะฮะมันบางบัวทองอะไรแถวๆนี้ก็จะเริ่มมีปัญหาเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดู
ค่ะ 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 ฝั่งทางด้านลพบุรีล่ะคะ
ครับทางด้านนี้ก็ลพบุรีขณะนี้เองน้ำเต็มคลองชัยนาทป่าสักนะของเส้นนี้เพราะฉะนั้นประตูมโนลม
ค่ะ
ผันไปแค่38เพราะว่าลพบุรีเต็มแล้วนะฮะเต็มเพราะฉะนั้นลพบุรีจะสูบออกแม่น้ำป่าสักด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็น
ค่ะ ค่ะ ก็จะไหลลงมาทางด้านนี้เหมือนกัน
ตรงครับ ครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ภาพถัดไปเลยค่ะ
ครับเชิญครับภาพต่อไปครับอย่าลืมว่ากลางเดือนนี้นะฮะ13-18น้ำเลนหนุนสูงนะฮะ1 รอบแล้วก็มาหนุนปลายเดือนอีก1รอบนะฮะเพราะฉะนั้นขณะนี้เองถ้าหนุนขณะนี้ระดับน้ำจะสูงขึ้นจากระดับณวันนี้ประมาณ20
ค่ะ ค่ะ
เซน นะครับโดยเฉลี่ยนะ20
ค่ะ
เซนนะฮะ
แล้วปลายเดือนล่ะคะอาจารย์
ปลายเดือนจะหนุนไปอีกจากณวันนี้ไปอีก40 เซน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ผู้ที่อยู่ริมน้ำก็ต้องเข้าใจว่าจะต้องเสริมคันกั้นน้ำให้รับให้ได้นะครับครับภาพต่อไปเลยครับ
ค่ะ
ภาพนี้เองเป็นภาพจากกรมชลประทานนะฮะ
ค่ะ
ข้อมูลต่างๆกรมชลประทานเนี่ยมีอยู่ในเว็บนะฮะอันนี้เราก็ดึงมาจากเว็บนะฮะเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆนี้เช่นณสะพานพุทธนะฮะระหว่างวันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
15-16 นี้น้ำจะสูงขึ้นณปัจจุบันอีกประมาณ 18-24 เซนนะครับณวันที่
ค่ะ
15-16 นะครับนี่ข้อมูลมีอยู่นะครับเราก็นำมาวิเคราะห์ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือคิดจากระดับน้ำ
แต่ที่จับระดับณปัจจุบันเนี่ยสูงเท่าไหร่ท่านก็บวกไปเลย20 เซนมันจะสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วต้องรวมกับระดับที่น้ำทะเลหนุนด้วยไหมคะ
อันนี้รวมหมดแล้วครับนี่รวมหมดแล้วน้ำเหนือน้ำหนุนรวมหมดแล้วนะครับอยู่นี่นะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ 20 เซนดูเหมือนจะไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่สิคะ
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวแต่ว่าปิ่มๆเนี่ยมันมีปัญหาและเรื่องผนัง
อืม
20 เซนเพิ่มขึ้นเนี่ยความดันของน้ำจะสูงนะครับครับต่อไปครับ
ค่ะ
อันนี้เอง
ค่ะ
ปัจจัยเสริมที่ทำให้ ความรุนแรงมากขึ้นอันแรกก็คือล่องนะฮะภาพกับกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะล่องยังแรงอยู่นะฮะประกอบกับมีพายุโซนร้อนขณะนี้จะพัดเข้าฟิลิปปินส์คืนนี้นะครับจากนั้นพายุลูกนี้จะเดินไปยังไงเนี่ยเป็นที่น่าจับตามองนะครับเดี๋ยวจะมาดูต่อไปงั้นฝนณขณะนี้วันนี้คืนนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะฮะจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเฉดสีนะเขียวน้ำเงินนี่ฝนตกมากขึ้นนะฮะคืนนี้ฝนจะตกมากขึ้นนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็ตกมากนะครับมะรืนนี้ก็ยังคงมากอยู่
ค่ะ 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 ก็ยังตกมาก
นะครับส่วนพายุเองนะฮะก็หลังจากปะทะฟิลิปปินส์ก็กำลังเดินเข้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือละเล็กน้อยนะครับเรามาดูภาพต่อไปนะครับภาพต่อไปคือปริมาณฝนที่ตกนะฮะส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในภาคกลางนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นเฉดสีชมพูนี้คือฝนตกที่มากกว่า100มิลลิเมตร1สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำฝนส่วนนี้เองจะเพิ่มความลำบากในการบริหารจัดการน้ำมากยิ่งขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
รวมแล้วเนี่ยน้ำที่ลงมาครั้งนี้เนี่ย กระจายมากเห็นไหมก็คือพื้นที่กว้างขวางมากเพราะฉะนั้นเฉพาะแม่น้ำเจ้าพระยาเองเนี่ยปริมาณน้ำจะเพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ ค่ะ
1,500 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเพราะฉะนั้นนี่จะไปเติมนะฮะภาพต่อไปครับจะไปเติมอะไรนะฮะขณะนี้เอง
ค่ะ ค่ะ
80,000 ล้าน 8,000 ล้านอยู่นี้แล้ว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นกำลังไหลออกแล้วก็จะมีเข้ามาอีก 1,500 ล้าน
เกือบหมื่นล้าน
ครับครับ
ลูกบาศก์เมตรนะคะ
ถูกต้องฮะเพราะฉะนั้นนี่เองเป็นประเด็นสำคัญว่าจะเอาออกอย่างไรนะฮะเป็นประเด็นสำคัญ
อาจารย์คะประมาณ10,000 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยเท่ากับอะไรคะสมมุติว่าเท่ากับ
เขื่อนภูมิพล
ทั้งเขื่อน
นะ ครับประมาณน้ำเขื่อนภูมิพลทั้งเขื่อน 10,000 ล้านนะครับ
ค่ะ กำลังอยู่ในแผ่นดิน
ครับกำลังอยู่ในแผ่นดินครับผมครับครับภาพต่อไปเลยครับ
ทั้งหมด ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้เราพูดถึงพายุนะฮะทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาแห่งฮ่องกงก็มีการทำนายว่าหลังจากปะทะฟิลิปปินส์แล้วนะฮะจะค่อนข้างขึ้นไปทางเหนือนะฮะจากทางเหนือนี่เกาะไหหลำนะครับ
ค่ะ พายุโซนร้อนนะคะ
ถูกต้องครับพายุโซนร้อนนี้ไต้หวันนะครับจะขึ้นไปอย่างนี้แต่ส่วนของสหรัฐอเมริกาจะลงต่ำหน่อยหนึ่งนะฮะจะลงต่ำแล้วก็จะส่งผลกระทบกับประเทศไทยนะอันนี้เช่นกันนะฮะของศูนย์เกาะที่เกาะกวมก็เช่นกันก็จะลงส่งผลกระทบ
ค่ะ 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 ที่ภาคอีสาน
ครับจะส่งผลภาคอีสานของเรานะฮะก็ต้องเฝ้าระวังนะอย่างใกล้ชิดนะฮะ3
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันข้างหน้าจะมีความแม่นยำนะครับภาพต่อไปครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการระบายน้ำนะฮะเมื่อวานเราคุยกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะรัฐบาลตัดสินใจอย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะฮะเพราะว่าถ้ารัฐบาลตัดสินใจจะเอาปริมณฑลไว้นะฮะปทุมธานีเนี่ย
ค่ะ
ความแข็งแรงของคันเหล่านี้มีส่วนสำคัญนะซึ่งขณะนี้เองคันได้แตกหลายจุดแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดแตกที่บ้านพร้าวใช่ไหมฮะซึ่งกู้ไม่ได้นะฮะสภาพตอนนี้กู้ไม่ได้เลยเพราะน้ำส่วนใหญ่ก็จะมาลงนะเดี๋ยวจะลงที่ไหนนะเดี๋ยวจะมีภาพขยายให้ดูนะฮะในขณะเดียวกันถ้ามันแตกฝั่งซ้ายนะฮะที่แถวๆบางบัวทองแน่นอนก็จะลงมาทางบางบัวทอง
ค่ะ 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 ตอนนี้ก็แตกทั้งสองฝั่งแล้ว
นะครับ ครับอันนี้เข้าใจว่ากู้ได้แล้วนะเมื่อคืนนี้นะแต่ว่าล่อแหลมมากนะฮะมีความล่อแหลมสูงนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับภาพต่อไปเลยครับ
ค่ะเราก็มีภาพนะคะจากทางด้านของคลองระพีพัฒน์ด้วยค่ะอาจารย์คะ
ครับครับมาดูว่า
ที่คลองระพีพัฒน์นี่ก็คือจุดต่อระหว่างทางด้านของปทุมธานีและกรุงเทพมหานครที่จะเข้าสู่เขตดอนเมืองนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้นี่จะมีปัญหาอย่างไรบ้างจากการที่คันแตกในปทุมธานีหลายจุดมากค่ะอาจารย์
ครับ ครับอย่าลืมว่าขณะนี้เองเนี่ย คลองระพีพัฒน์เนี่ยใช้ผันน้ำจากแม่น้ำป่าสักนะฮะขณะนี้เข้ามาประมาณ200นะฮะเมื่อวานนี้
ค่ะ ค่ะ
เข้าไป220นะฮะเกิดปัญหาทันทีน้ำท่วมหลายจุดนะฮะวันนี้ทางกรมชลก็เลยลดนะฮะลดผมเข้าใจว่าลดลงมาเหลือประมาณ200นะซึ่งจะช่วยบรรเทานะฮะแต่อย่างไรก็ตามถ้าน้ำแตกที่บ้านพร้าวนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เข้ามาเนี่ยฮะ มันมี ถนนทางรถไฟขวางอยู่นะฮะมีถนนสายเอเชียขวางอยู่อย่างน้อยที่สุดนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะต้องวิ่งลงมาก่อนนะ
ค่ะ
วิ่งลงมาจนเต็มก่อนที่จะเข้าไปฝั่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นจุดเสี่ยงก็คือว่าถ้ามาทางนี้แล้วเนี่ยประเด็นก็คือคลองรังสิตจะมีปัญหาทันทีนะครับ
อืม ทั้งหมดเลยไหมคะอาจารย์
ครับคลองรังสิตทั้งคลองนะฮะจะมีปัญหาโดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ฝั่งทางรถไฟถ้าเราหันเข้าไปทางนี้ก็คือฝั่งซ้ายพวกนี้นะฮะเพราะบ้านพร้าวอยู่แถวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูภาพว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผม
ขอภาพถัดไปเลยนะคะ
ครับ
เป็นภาพที่ดอนเมืองนะคะค่ะ
ครับดูภาพ โอเคครับนะฮะภาพนี้นะฮะภาพของเปรมนะฮะจะเห็นนะฮะขณะนี้เองอันนี้คือ
ค่ะ
ทางรถไฟนะฮะสายเหนือนะขึ้นไปนะข้างๆทางรถไฟคือคลองเปรมประชากรนะฮะมาตัดกับคลองรังสิตเส้นนี้นะฮะเพราะฉะนั้นที่นี่เองจะมีประตูน้ำอยู่2ตัวนะฮะในคลองเปรมประตูน้ำเหนือคลองเปรมเหนือกับคลองเปรมใต้นะฮะแล้วก็มีประตูน้ำจุฬาภรณ์คลองรังสิตนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำที่มาจากบ้านพร้าวเมื่อกี้นะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
จะค่อยๆไหลลงมานะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเข้าอันดับดาบแรกก็คือว่าเข้าที่คลองเปรมก่อนนะหลังจากนั้นแล้วจะทำให้คลองเปรมน้ำสูงขึ้นนะน้ำสูงขึ้นน้ำก็จะล้นคันคลองเปรมแล้วก็หลากเข้ามาคลองรังสิตนะเพราะฉะนั้นปัญหาสำคัญที่สุดก็คือว่าคลองรังสิตขณะนี้เองเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มีความอ่อนไหวมากถ้ากำแพงคลองรังสิตไม่สามารถจะกั้นได้นั่นหมายถึงว่าล้นคลองรังสิตก็จะเข้าทันที
ค่ะ จะเข้าที่ไหนบ้างคะ
นะครับ จะเข้าที่ไหนบ้างก็คือเทศบาลหลักหกนะฮะ
ค่ะ
สนามกอล์ฟเมืองเอกทั้งหลาย
ค่ะ
มหาลัยรังสิตนะแล้วก็เข้ามาเรื่อยมาจนกระทั่งเข้ามายังดอนเมืองสีกันตัวนี้นะด่านแรกที่จะเข้าทางนี้คือสีกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วทางด้านของเซียรังสิตทางสนามกีฬาทูปะเตมีด้านนี้จะได้รับผลด้วยไหมคะ
นะ ครับทางด้านนี้ จะช้ากว่าด้านนี้เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนคือมีทางรถไฟกั้นนะฮะมีถนนสายเอเชียเห็นไหมฮะสองสายเลยครับเพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยประตูไหนเป็นท่อลอดประตูก็เข้าเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นระยะเวลาจะเข้าไปเนี่ยจะช้ากว่าจุดนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นจุดนี้จะเป็นจุดเสี่ยงที่สุดสำหรับกรุงเทพมหานครณขณะนี้นะครับที่ขึ้นสีกันนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ แล้วทางด้านของสนามบินดอนเมืองที่อยู่ทางด้านล่างเนี่ยมีสิทธิ์เสี่ยงไหมคะที่จะถูกน้ำท่วมได้ถ้าหากว่าทางคลองรังสิตเนี่ยล้นลงมาคะ
ครับประเด็นสนามบินดอนเมืองเนี่ยเขามีคันกั้นน้ำอยู่นะฮะคันกั้นน้ำสูงครับประมาณ
ค่ะ
3-4 เมตรนะฮะเพราะฉะนั้นตัวสนามบินเองคงไม่มีปัญหานะแต่จะมีปัญหาก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่น้ำเริ่มเข้าท่อลอดนะฮะแถวแถวถนนหรือทางรถไฟต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มส่งปัญหาให้กับทางเซียศูนย์ค้าเซียเองสนามกีฬาทูปะเตมีเองแถวๆนี้นะฮะ
ค่ะ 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 ก็จะล้นมาทางถนนวิภาวดีรังสิตด้วยนะคะ
ครับครับ ครับ
ค่ะ เรามีภาพนะคะไปถ่ายมาเมื่อเช้านี้ค่ะที่จะเห็นสภาพของคลองเปรมประชากร
น้องเปรมประชากรนะครับ
ค่ะเมื่อเช้านี้นะคะ
ครับลองดูกันนะฮะเราลองมาดูกันว่า
ซึ่งขณะนี้นะคะทางผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานว่า
ครับ
ความต่างของคลองเปรมประชากรกับคลองรังสิตนั้นต่างกันอยู่ประมาณ 2 เมตร
ถูกต้องครับฮะอย่างภาพนี้ที่เราเห็นนะฮะ
ค่ะ
ภาพนี้ที่เราเห็น ผมเข้าใจว่าเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้นะฮะ
ค่ะ
คือด้านหน้าเนี่ยเป็นคลองเปรมนะฮะแล้วประตูน้ำที่เห็นโจนี้แหละฮะประตูน้ำที่เห็นเมื่อกี้คือฝั่งนู้นคือปานเปรมเหนือนะเปรมเหนือตอนนี้น้ำสูงขึ้นสูงขึ้นเห็นไหมพอสูงขึ้นปั๊บเนี่ยมันก็จะล้นคลองเปรมแล้วก็จะมาลงคลองรังสิตทันที
ค่ะ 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 ค่ะ
นะขณะนี้เองคลองเปรมใต้กับคลองรังสิตต่างกัน2 เมตรนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันว่าถ้าน้ำล้นคลองรังสิตแล้วก็จะหลากเข้ามาทันทีนะ
ค่ะ ค่ะ การที่นำกระสอบทรายไปกั้นประตูทางด้านหลังประตูเอาไว้
ครับ
จะช่วยให้ไม่มีการล้นคลองได้ไหมคะในสภาพแบบนี้ค่ะอาจารย์
ครับคือขณะนี้เองเนี่ยผมคิดว่ากระสอบทรายเหล่านี้ไม่มีทางจะสู้ได้ในระดับเพราะว่าระดับที่น้ำที่มาจากบ้านพร้าวตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เข้าใจว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยแตกเนี่ยประมาณ120ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคราวนี้ขยายออกไปขยายไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำก็จะมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะล้นระดับนะฮะจะล้นระดับนะฮะ
จะสูงกว่า2 เมตร
จะสูงกว่าระดับที่ตั้งไว้ตัวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้เนี่ยมีการที่น้ำล้นไม่ได้มีทางด้านเดียวแต่มีอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
ครับครับ
ทางด้านของปทุมธานี
ครับ
จะส่งผลอย่างไรกับกรุงเทพมหานครบ้างคะ
ครับเมื่อวานนี้ ได้รับทราบมาว่าประตูน้ำคันกั้นน้ำบริเวณบางบัวทองแตกนะฮะน้ำเข้าบางบัวทองตลาดบางบัวทอง50
ค่ะ ค่ะ
เซนนะฮะ
ค่ะ
แต่กู้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
คันกั้นน้ำบริเวณนั้นนะก็มีความล่อแหลมสูงเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาขึ้นมานะฮะแน่นอนที่สุดนะฮะจะเข้าไปบางบัวทองที่อยู่เหนือนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นน้ำก็จะเข้าไป บางกรวยนะก็และไทรน้อยนะ
ค่ะ ของทางนนทบุรีนะคะ
ครับของธนบุรีนะฮะ
ค่ะ
จากบางกรวยไทรน้อยก็จะเข้ามาผ่านบางพลัดนะบางบำรุนะแถวๆนี้แล้วก็เข้ามาตลิ่งชันนะเพราะฉะนั้นบริเวณนี้เองก็เป็นพื้นที่เสี่ยงที่น้ำจะเข้า
ค่ะ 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 ค่ะ
ของในเขตกทมนะเขตแรกนะก็คือตลิ่งชันนี่เองนะหลังนั้นน้ำก็เข้าบางขุนนนท์นะฮะบางขุนศรีแถวๆนี้นะครับ
ค่ะ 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 โอ้รวมถึงสิริราชด้วยไหมคะจะสามารถป้องกัน
ครับ
โรงพยาบาลได้ไหมคะ
ครับศรีราชนี่มีกระสอบนะมีคันป้องกันไว้อย่างดีนะฮะไม่มีปัญหาอะไรแต่เพียงแต่ว่ารอบๆบริเวณฮะแต่น้ำเนี่ยที่เข้ามานะแน่นอนบริเวณเหนือเนี่ยจะมีน้ำลึกกว่าบริเวณล่างๆนะล่างๆนี่ก็น้อยกว่า1
ค่ะ ค่ะ
เมตรนะฮะ
ค่ะ
ลงบนเนี่ยอย่างกรณีบางบัวทองไทรน้อยนะฮะน้ำจะสูง
ค่ะ
1-2 เมตรนะครับแล้วก็ค่อยๆลดต่ำระดับลงมาจนกระทั่งแถวนี้ก็น้อยกว่า1
ค่ะ ค่ะ
เมตรนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ประชาชนที่อยู่แถวนั้นขณะนี้เองผมคิดว่า ควรจะตั้งสติแล้วก็ ทรัพย์สินอะไรที่มีค่าผมคิดว่าเพื่อความปลอดภัยนะท่านก็
ค่ะ
ช่วยยกขึ้นมานะให้สูงนะฮะผมคิดว่าแถวนี้1
ค่ะ
เมตรเท่านั้นเองนะครับแถวนี้นะครับ
ค่ะ สรุปว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร
ครับ
จะต้องใช้เวลาอีกสักเท่าไหร่ถึงจะท่วมเข้ามาในกรุงเทพด้วยคะอาจารย์
ครับคือ จะขึ้นอยู่กับว่าคันทางเหนือเนี่ยแตกมากกว่านี้ไหมนั่นคือจุดวัดนะฮะปัจจัยก็คือว่าถ้าแตกจุดเดียว
ค่ะ
ขณะนี้ทราบว่ายังกู้ไม่ได้
ค่ะ
นะ ถ้ากู้ได้ปัญหานี้ก็ จะยาวไปนะฮะคือหมายว่าปัญหานี้ก็จะอย่างน้อยก็ลากไปหน่อยหนึ่งนะฮะพอตั้งตัวได้แต่ว่าถ้ากู้ไม่ได้เนี่ยมันจะไประเบิดที่จุดอื่นอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะคาดการณ์ได้เพราะฉะนั้นถ้าระเบิดที่จุดอื่นอีกเนี่ยน้ำมันก็เข้ามามากขึ้นมันก็ช่วยเสริมทำให้ปริมาณน้ำมาแรงขึ้นเร็วขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องจับตามองนะฮะทุกครั้งที่มีสถานการณ์คันแตกเนี่ยเราจะวิเคราะห์ให้ทันทีนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ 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 เอาละค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะในช่วงนี้นะคะ
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะคุณออนอุมาคะสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้เหตุที่คันน้ำแตกที่ปทุมธานีนั้นส่งผลกระทบอย่างมากกับกรุงเทพมหานครค่ะและเรายังคงต้องจับตาเรื่องนี้กันต่อไปค่ะคุณออนอุมาคะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณดารินขอบคุณท่านดร.เสรีมากๆเลยนะคะก็วิเคราะห์เกาะติดสถานการณ์